ดูไบเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงระดับโลก เป็นที่รู้จักในด้านความหรูหรา ความทันสมัย และสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นเมืองนี้ตั้งอยู่ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ UAE ซึ่งเป็นประเทศในตะวันออกกลางประชากรของดูไบประมาณ 3.3 ล้านคน และรายได้ประชากรต่อหัวประมาณ 60,000 ดอลลาร์ต่อปี ดูไบเป็นเมืองที่ร่ำรวยที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง เศรษฐกิจของดูไบขับเคลื่อนด้วยน้ำมันและก๊าซธรรมชาติเป็นหลัก แต่เมืองนี้กำลังมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาภาคการท่องเที่ยวและบริการมากขึ้นเรื่อยๆ ดูไบเป็นเมืองที่ทันสมัยและก้าวหน้าอย่างมาก มีตึกระฟ้าที่สูงที่สุดในโลกหลายแห่ง เช่น เบิร์จ คาลิฟา ซึ่งเป็นตึกระฟ้าที่สูงที่สุดในโลก มีสวนสนุกพิพิธภัณฑ์ และสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ มากมาย ดูไบยังเป็นเมืองที่ปลอดภัยและน่าอยู่ มีมาตรฐานการครองชีพสูง ต่อไปนี้คือ 10 เรื่องจริงเกี่ยวกับประเทศดูไบ 1. ดูไบเป็นรัฐที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ UAE สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ UAE เป็นประเทศในตะวันออกกลาง ตั้งอยู่บนคาบสมุทรอาหรับ มีพรมแดนติดกับโอมานทางทิศตะวันออก ซาอุดีอาระเบียทางทิศตะวันตกกาตาร์ทางทิศเหนือ และบาเรนทางทิศเหนือสุด UAE ประกอบด้วย 7 รัฐ ได้แก่ อาบูดาบี อาจมันฟูไจรา ราชอัลไคมา ชาจาอุม อัลไกวาย และดูไบ อาบูดาบี เป็นรัฐที่ใหญ่ที่สุด และร่ำรวยที่สุดของ UAE ในขณะที่ดูไบเป็นรัฐที่มีชื่อเสียงที่สุด เนื่องจากมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วและทันสมัย ประชากรของ UAE ประมาณ 9.5 ล้านคน โดยประมาณ 80%เป็นชาวต่างชาติ ภาษาราชการคือภาษาอาหรับ แต่ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ใช้ในการสื่อสารทั่วไป UAE เป็นประเทศที่มีรายได้สูง โดยมีเศรษฐกิจที่หลากหลายภาคเศรษฐกิจหลักคือ น้ำมันและก๊าซธรรมชาติ การท่องเที่ยวและการค้า UAE เป็นประเทศที่ทันสมัยและมีการพัฒนาสูง เมืองหลวงของ UAE คือกรุงอาบูดาบี เมืองดูไบ เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงที่สุดของ UAE เพราะเป็นเมืองที่ทันสมัยและน่าอยู่ มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย เช่น โรงแรมหรูห้างสรรพสินค้าชายหาด สวนสนุก และพิพิธภัณฑ์ UAE เป็นประเทศที่ปลอดภัยและน่าอยู่ มีสภาพแวดล้อมที่ดี มีมาตรฐานการครองชีพสูงผู้คนมีความเป็นมิตร และต้อนรับนักท่องเที่ยว สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ UAE เป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ก่อตั้งขึ้นในปี 1914 โดยรัฐอาบูดาบี ชาจา ดูไบ อัจมาน ฟูไจรา ราชอัลไคมา และอุมอัลโคเวน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ มีเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็ว โดยขับเคลื่อนด้วยภาคน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ การท่องเที่ยวและการค้าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เป็นประเทศที่มีรายได้สูง และมีมาตรฐานการครองชีพที่ดี เมืองหลวงของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ คือกรุงอาบูดาบี ซึ่งเป็นเมืองที่ทันสมัยและมีการพัฒนาสูง 2. ประชากรของดูไบประมาณ 3.3 ล้านคน แบบแยกย่อย ชาวอาหรับประมาณ 10% ชาวอินเดียประมาณ 25% ชาวปากีสถานประมาณ 15% ชาวบังกลาเทศประมาณ 10% ชาวเนปาลประมาณ 5% ชาวฟิลิปปินส์ประมาณ 5% ชาวอิหร่านประมาณ 2% ชาวจีนประมาณ 2% ชาวปากีสถานประมาณ 2% ชาวไทยประมาณ 1% ชาวต่างชาติอื่นๆประมาณ 10% ประชากรของดูไบส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ ประมาณ 80% ของประชากรทั้งหมดชาวต่างชาติส่วนใหญ่มาจากอินเดีย ปากีสถาน บังกลาเทศ เนปาล ฟิลิปปินส์ อิหร่าน จีน และไทย ชาวอาหรับเป็นประชากรดั้งเดิมของดูไบ แต่มีจำนวนน้อยกว่าชาวต่างชาติมาก ชาวอาหรับส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในเขตเมืองเก่าของดูไบ ประชากรของดูไบกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว คาดว่าประชากรจะเพิ่มขึ้นเป็น 5.5 ล้านคนภายในปี 2030 การเติบโตของประชากรเป็นผลมาจากการพัฒนาทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของดูไบ ดูไบเป็นเมืองที่ทันสมัยและน่าอยู่ มีงานและโอกาสมากมายสำหรับชาวต่างชาติ จึงเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับผู้อพยพจากทั่วโลก 3. ดูไบเป็นเมืองที่ร่ำรวยที่สุดในโลก โดยมีรายได้ประชากรต่อหัวประมาณ 60,000 ดอลลาร์ต่อปี รายได้เฉลี่ยของประชากรดูไบนั้นค่อนข้างสูง เนื่องจากดูไบเป็นเมืองที่พัฒนาแล้ว และมีเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง ประชากรส่วนใหญ่ของดูไบประกอบไปด้วยชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานในภาคธุรกิจและบริการ ซึ่งภาคเหล่านี้เป็นภาคที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเมืองดูไบเป็นจำนวนมาก รายได้เฉลี่ยของประชากรดูไบนั้น สูงกว่ารายได้เฉลี่ยของประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาคตะวันออกกลางและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 4. น้ำมันและก๊าซธรรมชาติ เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญที่สุดของดูไบ เป็นแหล่งรายได้หลักของประเทศ และเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ น้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ถูกค้นพบในดูไบตั้งแต่ปีพ.ศ.
2503 และถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา น้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ถูกนำไปใช้ในการผลิตไฟฟ้า ขนส่งอุตสาหกรรม และอื่นๆ อีกมากมาย น้ำมันและก๊าซธรรมชาติของดูไบมีปริมาณสำรองที่ค่อนข้างมาก และคาดว่าจะเพียงพอต่อความต้องการใช้ของประเทศไปอีกนานหลายปี แหล่งที่มาของน้ำมันและก๊าซธรรมชาติของดูไบส่วนใหญ่อยู่ในเขตอ่าวเปอร์เซีย แหล่งน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของดูไบคือแหล่งยุมชาย แหล่งก๊าซธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดของดูไบคือ แหล่งซาคึงน้ำมันและก๊าซธรรมชาติของดูไบถูกส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วโลก สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และจีน เป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมันและก๊าซธรรมชาติจากดูไบมากที่สุด น้ำมันและก๊าซธรรมชาติเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญที่สุดของดูไบ เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ดูไบเป็นประเทศที่ร่ำรวยและเจริญก้าวหน้า น้ำมันและก๊าซธรรมชาติได้ช่วยสร้างงานให้กับชาวดูไบจำนวนมาก และมีส่วนช่วยในการยกระดับมาตรฐานการครองชีพของชาวดูไบ น้ำมันและก๊าซธรรมชาติของดูไบเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญต่อประเทศเป็นอย่างมาก และรัฐบาลดูไบได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาและรักษาทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้อย่างยั่งยืน 5. ดูไบเป็นเมืองที่ทันสมัยและก้าวหน้าอย่างมาก มีตึกระฟ้าที่สูงที่สุดในโลกหลายแห่ง เช่น เบิร์จ คาลิฟา เบิร์จ คาลิฟา เป็นตึกระฟ้าที่สูงที่สุดในโลก ตั้งอยู่ในเมืองดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เบิร์จ คาลิฟา มีความสูง 828 เมตร 2,717 ฟุต มีจำนวนชั้น 163 ชั้นเบิร์จ คาลิฟา ถูกสร้างขึ้นโดยบริษัทเอมมาอัน พรอเพอร์ตี้ อีมาพรอเพอร์ตี้ และถูกออกแบบโดยบริษัทสกิดมอร์ ออกิงแอนด์เมริล สกิดมอร์ โอวิงแอนด์เมริล เบิร์จ คาลิฟา เริ่มก่อสร้างในปีพ.ศ. 2548 และแล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2553 เบิร์จ คาลิฟา มีมูลค่าการก่อสร้างประมาณ 1.5 พันล้านดอลลาร์ เบิร์จ คาลิฟา มีโครงสร้างที่แข็งแรงและทนทาน อาคารทำจากคอนกรีตเสริมเหล็ก และกระจก เบิร์จ คาลิฟา มีระบบปรับอากาศที่ใหญ่ที่สุดในโลก สามารถรองรับผู้คนได้กว่า 100,000 คนเบิร์จ คาลิฟา มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เช่น โรงแรม อพาร์ตเมนต์ สำนักงาน และร้านค้าเบิร์จ คาลิฟายังเป็นที่ตั้งของจุดชมวิวที่สูงที่สุดในโลก นั่นคือหอชมวิวดูไบ ดูไบ Observation Deck หอชมวิวดูไบตั้งอยู่ที่ชั้น 124 และ 125 ของเบิร์จ คาลิฟา หอชมวิวดูไบสามารถมองเห็นวิวเมืองดูไบได้แบบ 360 องศา เบิร์จ คาลิฟาเป็นตึกระฟ้าที่มีชื่อเสียงระดับโลก เป็นสัญลักษณ์ของเมืองดูไบ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก 6. ดูไบ เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงด้านการท่องเที่ยว มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย เช่น ทะเลทราย ชายหาด สวนสนุกพิพิธภัณฑ์ และอื่นๆ นักท่องเที่ยวสามารถเพลิดเพลินกับกิจกรรมต่างๆ มากมายดังนี้ ทะเลทราย ดูไบตั้งอยู่ในภูมิภาคทะเลทรายอาหรับ นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสประสบการณ์การใช้ชีวิตในทะเลทรายได้หลายวิธี เช่นนั่งรถบัสซาฟารีล่องเรือทะเลทราย นอนดูดาวเล่นสกีบนเนินทราย และอื่นๆ อีกมากมาย ชายหาด ดูไบมีชายหาดที่สวยงามมากมาย นักท่องเที่ยวสามารถพักผ่อนริมชายหาด ว่ายน้ำอาบแดดเล่น กีฬาทางน้ำ และอื่นๆ อีกมากมาย ชายหาดยอดนิยมของดูไบได้แก่ หาดจูเมรา หาดอัลมาซา หาดอัลกาดา และอื่นๆ อีกมากมาย สวนสนุก ดูไบมีสวนสนุกมากมาย เหมาะสำหรับทุกวัยสวนสนุกยอดนิยมของดูไบ ได้แก่ สวนสนุกดูไบแลนด์ สวนสนุกเลโก้แลนด์ สวนสนุกแอตแลนติส อควาเวนเจอร์ และอื่นๆ อีกมากมาย พิพิธภัณฑ์ ดูไบมีพิพิธภัณฑ์มากมายรวบรวมประวัติศาสตร์วัฒนธรรม และศิลปะของเมืองพิพิธภัณฑ์ยอดนิยมของดูไบ ได้แก่ พิพิธภัณฑ์ดูไบ พิพิธภัณฑ์ศิลปะอิสลาม พิพิธภัณฑ์เรือนจำดูไบ และอื่นๆ อีกมากมาย สถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ ดูไบยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ อีกมากมาย เช่น ตลาดทองคำ ตลาดน้ำ ตลาดนัดสวนดอกไม้ สวนสัตว์ สวนพฤกษศาสตร์ และอื่นๆ อีกมากมาย ดูไบเป็นเมืองที่ทันสมัยและน่าหลงใหล นักท่องเที่ยวสามารถเพลิดเพลินกับกิจกรรมต่างๆ มากมาย หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่านักท่องเที่ยวจะชอบกิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมในร่ม หรือกิจกรรมทางวัฒนธรรมดูไบ ก็พร้อมมอบประสบการณ์ที่น่าจดจำให้กับนักท่องเที่ยวทุกคน 7. ดูไบ เป็นเมืองที่ปลอดภัย และน่าอยู่ มีมาตรฐานการครองชีพสูง ดูไบเป็นเมืองที่มีความปลอดภัยสูงมาก อัตราการเกิดอาชญากรรมต่ำมาก ผู้คนสามารถเดินไปไหนมาไหนได้อย่างปลอดภัยทั้งกลางวันและกลางคืน รัฐบาลดูไบให้ความสำคัญกับการรักษาความปลอดภัยของเมืองเป็นอย่างมาก มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดตามสถานที่ต่างๆ มากมาย มีตำรวจคอยดูแลความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา นักท่องเที่ยวสามารถมั่นใจได้ว่าจะสามารถเที่ยวชมเมืองดูไบได้อย่างปลอดภัย ดูไบเป็นเมืองที่มีมาตรฐานการครองชีพสูง เศรษฐกิจของดูไบเติบโตอย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้คนมีรายได้สูงคุณภาพชีวิตดี ผู้คนมี access ที่ดี ต่อสาธารณูปโภคการศึกษาการดูแลสุขภาพ และอื่นๆ เมืองดูไบเป็นเมืองที่ทันสมัยมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ผู้คนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบาย และมีความสุข ต่อไปนี้คือเหตุผลบางประการที่ทำไมดูไบถึงเป็นเมืองที่มีความปลอดภัยสูง และมาตรฐานการครองชีพสูง รัฐบาลดูไบให้ความสำคัญกับการรักษาความปลอดภัยของเมืองเป็นอย่างมาก มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดตามสถานที่ต่างๆ มากมาย มีตำรวจคอยดูแลความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา ประชากร ดูไบส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ ซึ่งมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ทำให้ผู้คนสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข เศรษฐกิจของดูไบเติบโตอย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้คนมีรายได้สูงคุณภาพชีวิตดี เมืองดูไบเป็นเมืองที่ทันสมัยมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ผู้คนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบาย และมีความสุข ดูไบเป็นเมืองที่เหมาะสำหรับการใช้ชีวิต ทำงานและท่องเที่ยวผู้คนสามารถมั่นใจได้ว่าจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย และมีความสุข 8. ดูไบเป็นเมืองที่เปิดกว้าง และต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ดูไบเป็นเมืองที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเป็นอย่างมาก รัฐบาลดูไบได้ลงทุนอย่างมหาศาล เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยว เพื่อสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำให้กับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ต่อไปนี้คือตัวอย่างบางประการของสิ่งที่รัฐบาลดูไบได้ดำเนินการเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก พัฒนาสนามบินนานาชาติดูไบ DXB ให้เป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุด และทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก พัฒนาระบบขนส่งสาธารณะที่ครอบคลุมและสะดวกสบาย ทั้งรถไฟรถบัส และเรือเฟอร์รี่ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โดยการสร้างพิพิธภัณฑ์หอศิลป์และสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมอื่น ๆ มากมาย ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา โดยเป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติมากมาย เช่น การแข่งขันฟอร์มูล่าวัน การแข่งขันยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และการแข่งขันเอเชียนเกม ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ โดยสร้างโรงพยาบาลและศูนย์สุขภาพชั้นนำระดับโลกมากมาย รัฐบาลดูไบได้ดำเนินนโยบายหลายประการ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ส่งผลให้ดูไบเป็นเมืองที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเป็นอย่างมาก ในปี 2022 เมืองดูไบมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากกว่า 16 ล้านคน เพิ่มขึ้นจากปี 2019 ประมาณ 50% 9. ดูไบเป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมที่หลากหลาย มีประชากรจากหลายเชื้อชาติ ดูไบเป็นเมืองที่มีประชากรหลากหลายเชื้อชาติมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ประชากรของดูไบส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ ประมาณ 80%ของประชากรทั้งหมด ประชากรส่วนใหญ่ของดูไบมาจากอินเดีย ปากีสถาน บังกลาเทศ เนปาล ศรีลังกา อิหร่าน ปากีสถาน อียิปต์ ซีเรีย เลบานอน ตุรกี ยูเครน รัสเซีย และฟิลิปปินส์ วัฒนธรรมของดูไบมีความหลากหลายมาก เนื่องจากมีประชากรที่มาจากหลายเชื้อชาติ วัฒนธรรมของดูไบจึงผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมอาหรับ อินเดีย และตะวันตก วัฒนธรรมอาหรับเป็นวัฒนธรรมหลักของดูไบ วัฒนธรรมอาหรับสะท้อนให้เห็นในสถาปัตยกรรม อาหารการแต่งกายและประเพณีของชาวดูไบ วัฒนธรรมอินเดียมีอิทธิพลอย่างมากต่อวัฒนธรรมของดูไบ อาหารอินเดียเป็นอาหารยอดนิยมของดูไบ ชาวดูไบจำนวนมาก พูดภาษาฮินดี และภาษาอุรดู วัฒนธรรมอินเดียยังสะท้อนให้เห็นในเทศกาลของดูไบ เช่น เทศกาลดิวาลี เทศกาลฮารีฮูลี และเทศกาลคชรนาม วัฒนธรรมตะวันตกมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมของดูไบเช่นกัน ชาวดูไบจำนวนมาก ดูโทรทัศน์ และภาพยนตร์ตะวันตก ฟังเพลงตะวันตก และแต่งกายแบบตะวันตกวัฒนธรรม ตะวันตกยังสะท้อนให้เห็นในสถาปัตยกรรมของดูไบ เช่น ตึกระฟ้า ห้างสรรพสินค้า และสวนสนุก วัฒนธรรมที่หลากหลายของดูไบ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเมือง วัฒนธรรมที่หลากหลายของดูไบทำให้เมืองดูไบเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวาและน่าอยู่ วัฒนธรรมที่หลากหลายของดูไบยังทำให้เมืองดูไบเป็นเมืองที่เหมาะสำหรับการใช้ชีวิต การทำงานและท่องเที่ยว 10. ดูไบเป็นเมืองที่เติบโตอย่างรวดเร็ว และก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ปัจจัยหลายประการที่ส่งผลให้ดูไบเติบโตอย่างรวดเร็ว ได้แก่ นโยบายของรัฐบาลที่เอื้อต่อการลงทุนและการค้า ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่มีความสำคัญ ทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ แรงงานที่มีทักษะสูง โครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัย การเปิดกว้างทางวัฒนธรรม นโยบายของรัฐบาลที่เอื้อต่อการลงทุนและการค้าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ดูไบเติบโตอย่างรวดเร็ว รัฐบาลดูไบได้ดำเนินนโยบายหลายประการเพื่อดึงดูดนักลงทุนจากทั่วโลก เช่น การให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอำนวยความสะดวกในการขอใบอนุญาต และพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านโลจิสติกส์ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของดูไบก็มีความสำคัญเช่นกัน ดูไบตั้งอยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลาง ซึ่งเป็นภูมิภาคที่มีเศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว เมืองดูไบยังตั้งอยู่ใกล้กับช่องแคบฮอร์มุส ซึ่งเป็นช่องแคบที่สำคัญที่เชื่อมต่อระหว่างอ่าวเปอร์เซียกับมหาสมุทรอินเดีย ทรัพยากรธรรมชาติของดูไบก็อุดมสมบูรณ์เช่นกัน ดูไบมีน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่สำรองไว้เป็นจำนวนมาก ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ได้สร้างรายได้ให้กับประเทศจำนวนมาก และช่วยให้รัฐบาลสามารถลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน และการพัฒนาเศรษฐกิจ แรงงานที่มีทักษะสูงก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ดูไบเติบโตอย่างรวดเร็ว ดูไบมีแรงงานที่มีทักษะสูงจำนวนมากจากทั่วโลก แรงงานเหล่านี้ได้ช่วยสร้างงานและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเมืองดูไบ โครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ดูไบเติบโตอย่างรวดเร็ว ดูไบมีโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัย เช่น สนามบินนานาชาติ ท่าเรือถนนหนทางรถไฟ และระบบขนส่งสาธารณะ โครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัยเหล่านี้ได้ช่วยให้เมืองดูไบสามารถเชื่อมต่อกับเมืองอื่น ๆ ทั่วโลก และดึงดูดนักลงทุนจากทั่วโลก การเปิดกว้างทางวัฒนธรรมก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ดูไบเติบโตอย่างรวดเร็ว ดูไบเป็นเมืองที่เปิดกว้างทางวัฒนธรรม ผู้คนจากทุกเชื้อชาติ สามารถอาศัยอยู่ในดูไบได้อย่างสงบสุข วัฒนธรรมที่หลากหลายของดูไบได้ช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก และสร้างรายได้ให้กับประเทศ ปัจจัยทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นได้ส่งผลให้ดูไบเติบโตอย่างรวดเร็ว และก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ดูไบเป็นเมืองที่ทันสมัยและน่าอยู่ เป็นศูนย์กลางธุรกิจและการท่องเที่ยวระดับโลก และยังเป็นเมืองที่มีอนาคตสดใส ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ